ปัจจุบันคุณยิง ad อยู่เท่าไหร่ครับ แล้วมันผลเป็นยังไงบ้าง ROAS ที่คุณวัดได้นะครับ หรือ Return on Ad Spending กลับมาเป็นเท่าไหร่ เช่น มากกว่า 1 ต่ำกว่า 1 หรือแค่ 1 หรือบางทีอาจจะได้ ROAS ฟังดูดีนะ เช่นแบบได้ Return กลับมาประมาณ 2-3 เท่า แต่พอหักต้นทุนสินค้า หัก Hidden Cost หักไปหักมาแทบไม่เหลืออะไรนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเจอบ่อยมากๆกับหลายๆแบรนด์นะครับ แล้วแนวโน้มนะครับของการยิง ad บอกเลยว่ามีแต่แย่ลงเรื่อยๆนะครับที่ผมเข้าไปดูหลายๆแบรนด์นะไม่ค่อยเจอเคสที่มันมีแนวโน้มที่ดีมากนักนะครับมีแต่คงตัวดีขึ้นนิดหน่อย แต่แรกแย่ลงเยอะเห็นหลายแบรนด์เลยนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มก็ปรับตัวเรื่อยๆเหมือนกันเขาก็รู้ว่าพฤติกรรมของคนเริ่มเปลี่ยนเขาก็พยายามดึงคนเข้ามามีแพลตฟอร์มใหม่ๆเข้ามาตลอดพวกนี้ครับแล้วเราก็ต้องวิ่งตามไปเรื่อยๆคำถามคือ แล้วถ้าธุรกิจมันต้องไปต่อแต่แพลตฟอร์มมันเปลี่ยนเรื่อยๆจะทำยังไงนะครับ คำตอบก็คือเราต้องมีกลยุทธ์ที่จัดการเชิงระยะยาวได้นะครับซึ่งเกิดมาจากการที่รู้ว่าลูกค้าคือใครซื้อเราทำไมซื้อเราซ้ำๆยังไงแล้วธุรกิจของเราสามารถแข่งขันระยะยาวได้นะครับอันนี้ก็เกิดจากการที่ทาง Way Maker ครับเราเข้าไปให้คำปรึกษาหลายๆแบรนด์นะครับถามว่าให้คำปรึกษาเสร็จปุ๊บเขายิง ad ลดลงไหมหรืออะไรยังไงก็ต้องบอกว่าหลายแบรนด์อาจจะยิงเท่าเดิมก็ได้หรือลดลงแต่ผลลัพธ์ที่ได้มาสูงขึ้นซึ่งการที่ได้สูงขึ้นเนี่ยครับบอกเลยว่าไม่ได้เกิดจากการปรับ ad เป็นหลักคือปรับ ad มันก็มีการพัฒนานะแต่จุดหลักที่ปรับอะครับคือปรับกลยุทธ์ ยกตัวอย่างเช่นนะครับหนึ่งในกระบวนการหนึ่งที่เราเข้าไปดูก็คือเข้าไป research ว่าลูกค้า top spender คือใคร แล้วทำไมเขาถึงซื้อเข้ามายังไงแบบไหนพฤติกรรมเขาไปยังไงเราควรเปลี่ยนวิธีการวาง channel วางงบแบบไหนแล้ววางให้ครบบวกกับ test ทดลองนะครับคือมันไม่ใช่แค่แบบ research เสร็จปุ๊บแล้วก็ทำไปเลยแต่ว่า research เสร็จแล้วก็ทำเสร็จวัดผลเป็น loop แบบ agile นะครับคือ loop แบบวัดผลไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอว่าได้ผลลัพธ์กลับมายังไงแล้ว ก็ค่อยพัฒนาต่อซึ่งพอวัดผลเป็น loop อย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้วิธีคิดของ Way Maker เนี่ยแม้ว่าจะใช้ ad เป็นส่วนประกอบหนึ่งแต่เรามองมาแค่ส่วนหนึ่งในหลายๆส่วน แต่ key หลักที่ทำคือการ run ด้วยกลยุทธ์ run ด้วย Market Research นะครับการ run ด้วยการปฏิบัติงานแบบที่สามารถได้ผลอย่างรวดเร็วแบบ Agile Model นะครับแล้วเราก็กลับมาดูว่าผลเป็นยังไง สิ่งนี้นะครับคือสาเหตุหลักที่ทำให้ลูกค้าหลายๆท่านที่เราเข้าไปดูแลนะครับก็พึงพอใจในผลลัพธ์นะครับแล้วก็ยอดธุรกิจเติบโตอย่างเป็นรูปธรรมวัดผลเป็นตัวเลขได้และในเชิงระยะยาวนะครับก็ได้กลยุทธ์ที่ไปใช้ต่อแม้ว่า Way Maker จะไม่ได้ดูแลอยู่ในตอนนั้นแล้วนะครับ ถ้าสนใจนะครับอยากจะคุยกับที่ปรึกษาลักษณะนี้ที่คุยเรื่องของผลลัพธ์คุยเรื่อง ROI คุยเรื่องผลระยะยาวนะครับแล้วก็ทำให้ธุรกิจคุณไปต่อโดยที่ไม่ได้พึ่งแค่ ad อย่างเดียวอีกต่อไปนะครับสนใจก็ติดต่อทาง Way Maker ได้เลยนะครับผม